สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเปิดตู้อบบอนสีอีกครั้งนะคะ รู้สึกว่าเปิดมารอบนี้ ทิ้งใบไปหลายต้นนะคะ แล้วสาเหตุหลักๆก็คือมันจะมีมดเนี่ย เอามาดูเนี่ยต้นแบบนี้นะคะ นี่เป็นนางไหม ดูสิ กัดสีกำลังสวยเชียว แต่ว่าโคนต้นเห็นไหมคะ จะมีเหมือนกับรังมดแดงอยู่แบบเนี้ย รังมดนะคะ ไม่ใช่มดแดง เป็นมดตัวเล็กๆนะ คือสังเกตดูมันจะมา มันมากับตัวเพลี้ยนะคะ ตัวเพลี้ยจะเกาะเต็ม แล้วมดก็จะมาขึ้นอีกรอบหนึ่ง ที่แรกนึกว่ามดมากัดเพลี้ยนะคะ แต่ว่าเห็นเพื่อนๆในกลุ่มบอนสีให้คำแนะนำว่า มันไม่ได้มากัดนะคะ เหมือนกับมันมีความสัมพันธ์กัน มดจะมากินน้ำเลี้ยงจากเพลี้ยอีกทีประมาณนั้นนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ดีกับต้นบอนนะคะ ดูดิ ก็เลยไปหาข้อมูลแล้วก็มีเพื่อนๆในกลุ่มบอนสีนั่นแหละ บอกว่าให้รดด้วยน้ำขี้เถ้านะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำขี้เถ้าที่ทำไว้นะคะ นี่จะเป็นน้ำขี้เถ้าที่พี่บัวกวนไว้ตั้งแต่คืนก่อนนะคะ ใช้ขี้เถ้าหนึ่งถ้วยต่อน้ำ ครึ่งถังนะคะ น้ำครึ่งถังประมาณนี้นะคะ ครึ่งถังก็ประมาณสามลิตรนะคะ อันนี้เป็นถังใหญ่นะคะ น้ำสามลิตรกับขี้เถ้าหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยแกงเรานี่แหละ พอดี ควานหาขี้เถ้า บ้านนี้ไม่ค่อยได้ ก่อไฟเตาเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยไม่ค่อยมีขี้เถ้า ถ้าเป็นบ้านสวนเนี่ยจะมีเยอะอยู่ แต่ว่าอยู่บ้านเนี้ย ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้เตาถ่านเท่าไหร่เนาะ ควานหามาได้เกือบถ้วยหนึ่งนะคะ ก็ไม่ ไม่ถึงถ้วยหนึ่งเท่าไหร่ประมาณแบบ สามในสี่ถ้วยนะคะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็กวนนะคะ กวนแล้วก็ทิ้งไว้หนึ่งคืน อันนี้คือน้ำใสของเขานะ เพราะว่ามันตกตะกอนไปแล้ว เขาบอกว่าให้ เอาน้ำไปฉีด ที่โคนต้นที่มันมีเพลี้ยนะคะ พี่บัวก็จัดการทำนะคะ จัดการทำทุกๆต้นที่มันมีนะคะ โดยทดสอบสามต้นแรกก็คือต้น ไก่แก้วตัวงาม ไก่ตัวงาม ดูสิ นางกำลังกัดสีแบบเข้มมากเลยค่ะ แล้วก็ นางไม้นะคะ ทดสอบก็คือล้างลงไปราดลงไปแล้ว ผ่านไปต้องรดตั้งแต่เช้า ประมาณเที่ยงนะคะ มาดู มันก็ไม่ตายนะคะ เขาบอกว่ามันจะตาย มันก็ยังเกาะอยู่ก้านใบอยู่นะคะ รู้สึกว่าน้ำขี้เถ้ามันไม่ได้ผลนะ เพราะว่าเนี่ยดูซอกใบตัวนี้ ซอกที่เป็นซอกก้านนะคะ ยังมีตัวเพลี้ยเกาะเต็มอยู่ แต่เหมือนมันก็ลดลงอยู่นะ เมื่อก่อนมันจะหนาแน่นกว่านี้ แต่มันเหลือ แต่มันก็ยังเหลืออยู่นะ ลองเขี่ยดูว่า เอ๊ะ หรือมัน หรือมันเกาะแบบ ตายแล้วแบบยืนนิ่งนะ ปรากฏว่ามันไม่ได้ตาย มันขยับอยู่ฮะ มันไม่ได้ผล หรือว่าใส่สูตรผิดหรือเปล่าคะ เป็นแบบนี้หลายต้นมากเลยค่ะ เนี่ยมันก็กำลังจะขยายตัวไปกับต้นต่างๆในตู้อบพี่บัวนะคะ แต่ตัวที่อบไว้ในตะกร้าที่ขังเดี่ยวนะคะ ปลอดภัยมากๆ ก้านแข็งแรง ใบสดชื่น แล้วก็ดินไม่ขึ้นราไม่มีเพลี้ยนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ทุกต้นนะคะ เนี่ยบางต้นก็เลยหายไปดูซิน่าเสียดายมากเนี่ยหายไปเลย ต้นนี้เป็นต้นที่พยายามจะประคับประคองมันให้ผ่านหน้าหนาวมันนี้ไปให้ได้นะคะ เพราะว่าอา อากาศมันแห้งมาก ลมก็แรงนะคะ โอเค เดี๋ยวจะได้หาวิธีใหม่ในการกำจัดเพลี้ยอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะหาวิธีใหม่ ขอคำปรึกษาจากเพื่อนๆด้วยนะคะ ใครมีวิธีดีๆก็คอมเมนต์อยู่ด้านล่างมาบอกกันได้นะคะ